สวัสดีครับผม มาช้าแต่มานะ <laughs> นะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทุกๆคนทุกท่านเนาะนะครับเมื่อนี้เป็นวันที่สิบแปดนะครับวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยพักนะครับพักหนึ่งวันนะครับเพราะว่าคิวงานหลุดนะครับคิวงานหลุดไปหนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะกับพัก แล้วก็วันนี้ น้องอุ๋งอิ๋งอีหล่านะครับจะไปใส่เสียงช่วงบ่ายแต่ก่อนจะฮอดช่วงบ่ายพี่น้องครับเก้าโมงใกล้จะฮอดแล้วเก้าโมงเนี่ยผมปล่อยคลิปกันนะฮอดแล้วเก้าโมง ผลงานเพลงของพี่แมนมณีวันครับ คนเมากับมีหัวใจเอ้ยว่าแมน <laughs> ประสาท ใครตัวว่าเพลงยืนหนึ่งแม่เมื่อยคักมักเมียเขา อ่า เมื่อยคักมักเมียเขาครับเป็นซิงเกิลที่สองของโปรเจกต์ที่บอสโจจัดวางไว้ตั้งแต่พี่แมนมณีวันนะครับเริ่มเข้ามาสังกัดจุค่ายลำเพิ่นอินดี้เรคคอร์ดเนาะเพลงแรกก็คือ คนเมาก็มีหัวใจนะครับเพลงที่สองนี่ครับเป็นโปรเจกต์ที่สองเป็น เพลงมวลนะครับเสดิร์ดแน่นอนถ้าบนรถแห่หรือหนาเวทีสำหรับพี่น้องเมื่อคืนนี้ นะครับอยู่กับเชิงก็น่าจะได้ฟังแล้วหรือในกลุ่มปิดก็น่าจะได้รับชมรับฟังแล้ว มันมวลมันเป็นจังหวะจังหวะมวลดนตรีนะครับเป็น master ที่ออกมาเพื่อนะครับมวลโดยเฉพาะไม่ต้องไป create ใหม่เลยดนตรีจังหวะนี้นะครับช่วงนี้กำลังฮิตฮอตมาก นะครับฉะนั้นเกลาโม่งยาให้หนาลาแถมพี่น้องครับพี่แม่นมณีวันนะครับจัดให้พี่น้องครับเหมาภาพยนตร์ที่บอโจกำลังจะสร้างสองรอบด้วยกันในที่ครับพี่น้องครับเกือบ แปดหมื่น ครับ นะครับเกือบ แปดหมื่น เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นายห่างแล้วว่านะครับให้นายห่างนะครับบอโจสิสร้างหนังถือว่าเป็นการร่วมสร้างประวัติศาสตร์นะครับของวงการหมอลำที่หมอลำสร้างภาพยนตร์เองไม่ใช่แค่คำว่าสาวน้อยนะครับบอโจแล้วย้ำครับ เพราะอยากสิทำเพื่อวงการ และความคิดนี้มีมานานแล้วด้วย นะครับมันสิเกิดขึ้นแล้วครับเป็นบอเพราะเอ๊ะเต้าหยองนะครับโอ้ยนะครับ ขนาดบอสนุ นะครับ บอสนุ อ่าเล่ากันยั่งนะครับ สิสนับสนุนโดยการ เนี่ย นะครับลูกน้องลูกทีมสนับสนุนกันเบิดนะครับอ่าและพี่น้องครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือเมื่อคืนนี้เนาะ อ่า เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเป็นแฟน เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาอุ๋งอิงครับทางกลุ่มนะครับบ้านฮักอุ๋งอิงหลังใหญ่รวมใจเป็นหนึ่งเป็นกลุ่มที่ทางบอโจนะครับก็คือต้นสังกัดสาวน้อยเป็นแพงนะครับ ต้นสังกัดของน้องอุ๋งอิงครับจัดทำขึ้น นะครับอ่าบ้านฮักจากทาง สาวน้อยนี่แหละครับนะฮะ ได้นำรูปน้องอุ๋งอิงและกับลำแพน เนาะตั้งแต่เด็กของน้องอิงแต่ตอนนี้ลำแพนก็ยังเป็นเด็กอยู่ แต่น้องหญิงโตเป็นสาวแล้วนะอีหล่าโตเป็นสาวแล้วแต่ว่าก็มีรูปนั่นมาเนาะอ่านำมาเปรียบเทียบกันซ้อนุชแล้วก็อดบ่ได้นะครับนำมาเปรียบเทียบอย่างนี้แกก็อดไม่ได้ครับเพราะว่าสองคนก็คือลูกนะครับอุ๋งอิ๋งคือลูกคนโตนะครับแล้วลำแพนคือลูกคนเล็กเนี่ยอย่านะลำแพนเนี่ยนะครับมันพี่น้องเห็นสองรูปนี้มันว่า นะครับเห็นแค่สองรูปนี้ อืมเอาไปเอาให้เบิ่งก่อน ให้เบิ่งก่อนว่าซ้อนุชแล้วไปเมียนวางไหน นะครับ อ่า ตอนนี้ยอดไลค์ก็จะพันคอมเมนต์แล้วครับเนี่ยซ้อนุชบอกปาดลูกสาวใหญ่ลูกสาวเล็กคือกันครับพี่อุ๋งอิงน้องลำแพนเนี่ยนะครับเออเหม็นแตกเลยครับเหม็นแตกเลยนะฮะ แล้วพี่น้องครับ ลำแพนเนี่ยคือบอโจแห้ง อ่าท่าทางเนี่ย คือบอโจเออแล้วก็คือพอสงกรานต์เนี่ยเพิ่นน่ะ เออ character เพิ่นน่ะคือบอโจเบิร์ดเทอร์เลยเลยลำแพนน่ะถ้าผู้ใดเห็นนะครับผมเอารูปกันมาให้เบิ่งเออตามรูปที่ผมแนบให้เบิ่งนั่นแหละอืมอาจารย์อำนวยกับก็สร้างหาเห็ด อาจารย์อำนวยเราหารูปมาไงอ่าแล้วรูปบอสโจอ่ะคือรูปที่ผมถ่ายไว้นะครับที่ไปเล่นอยู่วัดอีหยังนี่นะอยู่ทางชลบุรีอ่ะ นะครับอยู่หลังเวทีเบิร์ดเทอร์เลอร์เออคักหลายบออืมคือกันคักแล้วรูปบอสโจตอนน้อยๆแหม ผมหาไม่เจอแต่ก่อนมันมีอยู่ในโทรศัพท์หาไม่เจอเสียดายอ่ะ นะครับ เสียดายแห้งนะครับตัวนี้ครับหาบ่พอนะฮะอืม แล้วก็พี่น้องครับมือนี้ มือนี้มือนี้มือนี้ ถึงแม้จะเป็นวันหยุดนะครับผมคิดว่า โชคชะตาดวงเพิ่นพามาให้ ปั่นเพลงนี่บ่ว่าผมบ่า ให้มาเบิ่งอีหล่าใส่เสียงบ่วะ ตุ่มโฮมกันนะคือตอนที่อัน พากันถูก รางวัลเนาะปีที่แล้วเหมือนกันนะปีที่แล้วเนี่ยช่วงนี้แหละต้นปีเนี่ย กุมภามีนา นะครับคิวหลุดเพื่อที่จะให้มาลุ้นลอตเตอรี่ ลุ้นฉลากผมจำได้เลยนะครับช่วงนี้แหละแบบเดียวกันเลยนี่น้องอุ๋งอิ๋งก็สิใส่เสียงตอนบ่ายนะครับพี่แม่นกับปล่อยเพลงตอนเช้านะครับเมื่อยคักมักเมียเขาให้ติดหนึ่งมาแรงนะพี่น้องครับ อีหลี ให้ติดหนึ่งมาแรงอย่าให้หนาลาเด้ อ่าอย่าให้เขาว่าได้ออกเพลงหลายโอ้ยสาวน้อยมาออกเพลงหลายแท้ ออกหลายปานนี่บ่มีคุณภาพมันมีไงกลุ่มที่เขาเขาชอบพูดแบบนี้มันก็มี เราก็ตอบกลับไปด้วยผลงานสิครับ ตอบกลับไปด้วยคุณภาพสิครับอย่างหน่อยๆ เอฟ ซี เขามีคุณภาพไหมออกนี่อย่างมากกันคำว่าสาวน้อยเพชรแพงไหมขายแล้วเพื่อนดีๆเรคคอร์ดเนาะเออบ่ให้นาลาไหมให้ติดท็อปขึ้นตลอดเนาะเออมันจึงสิฮู้ไงแล้วหนังเห็นบ่เป็นจังไดล่ะงงบ่งงต่อเนื่องไหมล่ะครับ เออ งงต่อเนื่องไหมล่ะครับทีนี้ เหมากันเอเล่เลยบ่ครับ อ่ามนสิพ่อสิบหรอบ่เมื่อวานผมไล่เจ็ดนะครับเมื่อวานผมไล่ให้ดูเจ็ดคนน่ะเจ็ดท่านน่ะพี่แมนมาอีกแล้วสองพี่แมนมาพี่แมนเนี่ยสองเนี่ยก็ต้องนับสองนะอ่าถึงแม้เป็นพี่แมนคนเดียวก็ต้องนับสองนะครับอ่าก็ต้องนับสองนะมีสองเนี่ย <coughs> มีสองอยู่จะคนเนาะอ่าอีกคนหนึ่งเหมาสองครับพี่มินบ้านฮักน้องฮักแพงครับสนับสนุนหนังสาวน้อยสองรอบราคาเกือบ เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยนะครับขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทั้ง เอฟ ซี บ้านฮักอ่าทั้งน้องฮักแพงนี่บอสโจก็เลยเล่าก็ได้โพสต์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็มีมาอีกครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาอ่ะนะครับถามว่าสีเด่นสีโด่งสีดังไปได้จังไดทุกผลงานนะครับที่ผลิตออกมาสู่สายตาคนทั้งโลกนะครับก็ด้วย เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละครับอยู่ทรงให้ไปยืนบนแท่นนะครับให้ไปยืนบนจุดที่มันสง่างามที่ให้คนอื่นที่เขายังไม่รู้จักเนี่ยได้รู้จักอ่าน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับเฮ้าซอยยูนะครับซอยทรงนะครับบอดโจซอยผักดันเบื้องหลังซอยยูซอยเฮ็ดจูแนวจนน้องอุ๋งอิ๋งไปอยู่บนจุดที่มันสูงเด่นสง่างามณวันนี้นี่คือความจริงนะครับซอยยูซอยดันซอยหักแพงเบิ่งแย่งกันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับมื้อนี้เก้าโมงครับพี่แมนมณีวันครับเมื่อยคักมักเมียเขาเมื่อยเมื่อยอีหลีถ้าฟังเก้าโมงครับขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังครับโชคดีมีแห้งกันพี่น้องครับสวัสดีครับ